สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ในที่สุดนะครับทางธนาคารกลางสหรัฐนะ Federal Reserve นะครับก็ได้ตัดสินใจนะที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเพิ่งจะ มีตัวเลขนะครับออกมาในช่วงดึกนะครับของเมื่อวานนี้นะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงแม้เงินเฟ้อสหรัฐนะครับจะสูงขึ้นไปถึง เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นตัวเลขของเดือนมิถุนายน หกห้า นะเงินเฟ้อสหรัฐสูงสุดในรอบ สี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยแต่ว่าดูเหมือนว่าทางเฟดเนี่ย จะเลือกที่จะ จับตาดูนะครับว่าเงินเฟ้อตัวนี้นะครับในเดือนหน้าในเดือนถัดไปเนี่ยมันจะชะลอตัวลงหรือเปล่าหรือว่ามันกำลังขึ้นถึงจุดสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นเฟดจึงยังคงอัตราดอกเบี้ยนะนโยบายของตัวเองในการปรับขึ้นนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาด้วยการปรับนะขึ้นนะ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะมาสองครั้งแล้วนะจากเดือนที่แล้วครั้งหนึ่งกับเดือนนี้ครั้งหนึ่งนะครับทำให้อัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับของเฟดเนี่ยในขณะนี้นะครับนะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสองห้า ถึง สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นไปตามคาดนะฮะ ของนักลงทุนส่วนใหญ่นะรวมถึงบรรดาผู้ที่มาตอบนะแบบสำรวจนะสอบถามนะในช่องผมนะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยก็คาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คิดว่าขึ้นมากกว่านั้นเนี่ยนะน้อยนะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็มองเห็นเหมือนนักลงทุนทั่วโลก ก็เป็นไปตามการคาดการณ์นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมถามต่อไปอีกก็คือว่าท่านมองว่าเฟดจะทำอะไรนะก็บอกว่าเฟดจะประคองเศรษฐกิจและตลาดนั่นเองนะเป็นส่วนสำคัญนะครับแต่ก็ชะลอดูเงินเฟ้อนะครับแล้วก็อาจจะมีการเปิดประชุมฉุกเฉินได้นะในเดือนหน้านะในกรณีที่มันมีอะไรเหตุการณ์เขาเรียกว่าไม่ปกตินะก็อาจจะมีการเปิดประชุมฉุกเฉินฉุกเฉินได้เพราะว่าในเดือนหน้าไม่มีการประชุมเป็นประจำนะไปประชุมอีกครั้งหนึ่งในเดือนกันยายนเพราะฉะนั้นเดือนหน้าก็เรียกว่าเป็นจุดโหว่นะถ้ามันมีอะไร แบล็กสวอนหงส์ดำเข้ามาเนี่ยก็จะส่งผลนะให้ตลาดแกว่งแรงได้นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะว่าขณะนี้นะครับ เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่เฟดบอกว่า ปรับแบบนี้นะครับนะจะทำให้ ค่าเงินเฟ้อได้คือสู้กับเงินเฟ้อได้แต่ก็ประคองเศรษฐกิจไม่ให้เข้าสู่สภาวะถดถอยนะทางที่ตัวเลข เขาเรียกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับในไตรมาสหนึ่งและสองเนี่ย ติดลบไปแล้ว ซึ่งในทางเทคนิคอ่ะเขาเรียกว่าเป็นการถดถอยทางเทคนิคนะครับแต่ว่า ข่าวล่าสุดที่ฟังมาจากนะทางสหรัฐเองนะทางรัฐมนตรีคลังนะสหรัฐเองเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่การถดถอยนะฮะก็เลยไม่รู้ว่าเขานิยามใหม่หรือไม่อย่างไร แต่เอาเป็นสรุปว่าในขณะนี้นะทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะปรับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครั้งนี้รวมถึงครั้งหน้าด้วยนะทางประธานเฟดพูดเป็นในๆไว้นะครั้งหน้าด้วยก็จะปรับที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็แปลว่าเฟดกำลังดูท่าทีของเงินเฟ้ออยู่นะในช่วงเดือน สอง เดือน สาม เดือนเนี้ยมันจะค่อยๆไต่สูงขึ้นแบบชะลอหรือเปล่าก็เรียกว่าใกล้ถึงจุดพีค นะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเฟดก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วหรือแรงนั่นเองนะก็คิดว่าเอาเงินเฟ้ออยู่นะครับก็ต้องติดตามดูนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับนะรายละเอียดแบบเจาะลึกนะตรงประเด็นเนื้อหาแน่นนะครับกระชับเวลาก็แนะนำสัมมนาออนไลน์ ArjarnSek นะครับอย่างอันนี้คือคอร์สล่าสุดนะครับจุดเริ่มจุดเปลี่ยนและจุดจบระเบียบโลกเก่านะปฏิรูประบบโลกใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆนะครับเพราะว่าผมเป็นคนเตรียมเนื้อหาเองนะต้องบอกว่าโอ้เห็นภาพอะไร ชัดเจนทีเดียวน่าสนใจนะครับจะจัดการประชุมขึ้นนะครับเนี่ยในวันเสาร์นี้นะครับสามสิบกรกฎาคมหกห้าเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.นะครับ ท่านที่สนใจก็รีบสมัครนะครับเพราะว่าถ้าพลาดนะคอร์สนี้ต้องรอไปในเดือนกันยายนหกห้านะครับ ท่านที่สนใจก็นะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะใน ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ สี่เก้าห้าเก้าเก้า ส่วนคอร์สที่เป็นพื้นฐานก่อนคอร์สใหม่ล่าสุดนะก็มีสองคอร์สที่น่าสนใจเป็นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับหลายท่านนะครับอย่าง Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญของเงินนะครับสำหรับคนทั่วไป ท่านจะเข้าใจอะไรเยอะนะมากขึ้นเลยเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองในปัจจุบันนี้นะว่ามันเป็นปัญหาของความขัดแย้งต่างๆนานา รวมถึงเป็นจุดเริ่มจุดเปลี่ยนและจุดจบนะของระเบียบโลกอย่างไรนะนี่น่าสนใจรวมถึงเจ็ดทิศทางสำคัญนะครับของแนวโน้มโลกนะครับในทศวรรษ สองพันยี่สิบ สองคอร์สนี้นะครับเดือนนี้ไม่ทันแล้วนะครับท่านที่สนใจต้องรอเดือนสิงหาคมอาจจะเป็นครึ่งหลังของเดือนสิงหาคมไป รวมถึงคอร์สนะเรื่องของจุดเริ่มนะจุดเปลี่ยนแล้วก็จุดจบนะของระเบียบโลกเก่าด้วยนะครับมันน่าที่สนใจก็นะรีบติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ เราก็เห็นนะครับว่านะการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดเป็นไปตามคาดของตลาดส่วนใหญ่เนี่ยตลาดก็จะดีดตัวขึ้นอย่างดาวโจนส์นะครับนะหุ้นดาวโจนส์นะก็บวกขึ้นถึงแม้ไม่มากแต่เรียกว่าฟื้น นะครับเอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ฟื้นนะครับแล้วก็ NASDAQ นะก็ฟื้นนะก็อันนี้เป็นสัญญาณนะครับสำหรับนักลงทุนตลาดที่คาดการณ์ว่าเฟดจะปรับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วก็ไม่ได้เกิดการช็อกตลาดอะไรก็ไม่เกิดการ แตกตื่นตกตกใจอะไรนะก็เป็นไปตามการคาดการณ์นั่นเองนะแต่ว่ายังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับในเดือนหน้านะสิงหาคมตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐจะออกมาที่เท่าไหร่นะในช่วงประมาณสิบสิงหาคมนะครับตัวเลขเงินเฟ้อจะมาที่เท่าไหร่ ถ้ามาสูงอันนี้ก็น่าตื่นเต้นอีกรอบหนึ่งเราจะเห็นตลาดแกว่งนะในตลาดหุ้นนะครับรวมถึงตลาดทองคำด้วยนะครับเมื่อวานนี้ตลาดทองคำก็ดีดตัวกลับขึ้นมานะหลังจากที่ถูกแรงกดดันนะในตลอดสัปดาห์ ที่แล้วนะสองสัปดาห์ที่แล้วนะก็ดีดตัวขึ้นมานะครับก็ผ่อนคลายผมเคยบอกนะครับว่าตลาดทองคำเนี่ยมันไม่ crash หรอกนะฮะแต่มันแกว่งคือมันสวิงนะมันแกว่งเหมือนกับรูป sine wave นะขึ้นขึ้นลงลง เหมือนรถไฟเหาะตีลังกานะแต่ว่ามันจะนะไม่ไม่ crash นะ จนกว่านะเศรษฐกิจจะเกิดการถดถอยตลาดหุ้นจะ crash ลงมาก็มีสิทธิ์ดึงนะทองคำลงมาได้แต่ถ้าเกิดยังไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยมันจะเกิดการแกว่งตัวนะก็แล้วแต่ว่าจังหวะไหนนะมันแกว่งแบบขึ้นหรือลงนั่นเองนะมันทองคำที่ฟื้นขึ้นมาถ้าไปดูที่ราคาบาทนะครับของไทยเนี่ยนะครับก็ทะลุกลับไปที่ สามหมื่น นะกว่าบาทต่อหนึ่งบาททองคำนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวทองคำนี้เหมือนกันนะครับนะต้องรอดูว่าเงินเฟ้อนะในช่วงประมาณวันที่สิบสิงหาคมนะเดือนหน้าเนี่ยนะครับเป็นอย่างไร เราก็จะเห็นการแกว่งอย่างนี้แหละครับที่ผมทำคลิปให้ดูไปแล้วนะก่อนหน้านี้ว่าราคาทองคำยังแกว่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเกิด recession เศรษฐกิจสหรัฐถดถอยหรือเศรษฐกิจทั่วโลกนะหรืออะไรก็แล้วแต่นะทำให้ตลาดหุ้น crash ลงมา Black Swan อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูนะครับว่านะการที่โลกเนี่ยโฟกัสไปที่ความมั่นคงทางอาหารนะครับ Food Security เนี่ย เหมือนเครือข่ายคลังอาหารนะครับก็มุ่งสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับเพื่อรองรับนะครับภาวะวิกฤตมุ่งพัฒนากลุ่มเกษตรกรช่วยเกษตรกรพัฒนาชุมชนนะครับส่งเสริมชุมชนพัฒนาประเทศไทยผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือทางด้านผู้คนนะครับก็เกิดพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับทางด้านโลกก็ได้สร้างสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยอินทรีย์ขึ้นมานะครับทางด้านกำไรนะก็ได้รายได้พัฒนานะเศรษฐกิจฐานรากนะครับบรรทันที่นะต้องการให้มีสุขภาพดีจิตแจ่มใสเพิ่มพูนพละกำลังนะครับในทุกวัยในทุกวันนะครับกระฉับกระเฉงแข็งแรงนะสำหรับท่านและครอบครัวนะมันผู้ที่สนใจอาหารดูแลสุขภาพนะครับอาหารออร์แกนิกอินทรีย์ปลอดสารพิษนะครับ ก็มีอัปเดตนะครับในทุกสัปดาห์นะครับก็สามารถสอบถามได้ที่โทรนะ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า นะ ศูนย์ เจ็ด หก หก นะครับคุณหนึ่งนะเพื่อนอาจารย์เสกนะครับก็อย่าลืมแฮชแท็กอาจารย์เสกด้วยนะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องอาจารย์ด้วยนะครับก็สามารถดูเพิ่มเติมได้ใน ดับเบิลยู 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 นะครับ kingdom organic network dot com และขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้นะครับฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ